สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดด้านของความรักความสัมพันธ์เนื้อคู่หรือเพศตรงข้าม คนตรงข้าม หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ คู่มิตรคู่ศัตรูนะครับ คู่เวรคู่กรรม ซึ่งจะอยู่ในภพเรือนเดียวกัน เรียกว่าแพ็กเกจเหมารวมแล้วกันนะครับ ในดวงชะตาของเรา เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับภพนี้กัน ซึ่งเป็นแค่ภพเดียวนะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นดาวดวงเดียวเท่านั้นเองที่จะบ่งบอกถึงทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลย แล้วเดี๋ยวจะมีแถม ช่วงวาเลนไทน์ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ท้ายคลิปจนเขาเรียกว่าภาพรวมเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามฟังนะครับ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่ที่ทิศตะวันออกตะวันตกสินะครับเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้ พอดีผมชอบ คิดในด้านของฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเขาจะบอกว่าอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ แต่ว่าในคนไทยเราจะเรียกทางทิศตะวันตกเนาะ เขาเรียกว่าถ้าเรามองหน้าเข้าไปมันจะเป็นทิศตะวันตกใช่ไหมแต่ว่าถ้าความเป็นจริงของโลกอ่ะมันอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ เพราะเราอ่ะต้องหันหน้าออกมา คือทางหลักฮวงจุ้ยต้องหันหน้านะครับ ไม่ใช่หันเข้าหานะครับ ประมาณนี้ก็เลยสลับกันนิดหน่อยต้องขออภัยนะครับพอดีเสียงขึ้นจมูกนิดนึงเนาะผมเป็นภูมิแพ้แล้ววันนี้ลมแรงกำลังจะหนาวอีกรอบเนี่ยนะครับ ก็เลย อาจจะ อุอีนิดนึงต้องขออภัยณที่นี้ แต่ผมทำดีที่สุดแล้วครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันที่อันดับแรกเนาะนับไป7ราศี7ราศีจากตัวเรานะครับ ก็คือตัวตนตนุเรานี่แหละนะครับ1 2 3 4 5 6 7เป็นราศีพิจิกนะครับ หรือในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะอริปัตนิแต่ดำจริงเนี่ยในทาง เขาเรียกว่าหมอดูหรือโหรเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าราศีคู่ครองหรือคนตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับราศีเกิดของตัวเองจึงเรียกว่าคนตรงข้ามนี่ครับ ก็คือราศีปัตตนิที่แปลว่าคู่นะครับ แล้วก็เป็นราศีพิจิกนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนิดหนึ่งตรงนี้ คำว่าปัตตนิเนี่ยมันคือคู่นะครับ คู่เนี่ยเหมือนกับตะเกียบ2อันเป็นคู่กันใช้คู่กัน ปาท่องโก๋ที่มันติดกันอะไรนะทำนองนี้นะครับ มันหมายถึงคน2คนขึ้นไปมีการปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับ ก็คือการปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น คู่เขาเรียกว่าคู่กรณีก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะเรียกคู่กรณีนะครับ ก็จะมี เนื้อคู่ หรือคู่ครองก็คือคู่ถูกไหมครับแล้วก็หุ้นส่วนเนี้ยมันจะคู่ตรงไหนไม่เห็นมีคำว่าคู่เลยแต่จริงมันแปลว่าคู่สัญญานะครับหุ้นส่วนคือคู่สัญญาหมายถึงการเซ็นสัญญาผูกมัดกันนะครับคือปัตตนิเนี่ยมันคือการผูกมัดกันเช่น เราจะเป็นแฟนกัน วันนี้ฉันขอเป็นแฟนเธอนะถ้าเบิดตอบตกลงโอเคเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยก็คือการเป็นแฟนหมายถึงมีกฎข้อหนึ่งคือห้ามนอกใจเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนคุยแล้วไงมันเป็นคนคบกันแล้วใช่ไหมครับ บอกว่าเป็นแฟนกันแต่งงานกันพวกนี้คือการแบบมีสถานภาพนะครับขึ้นมาแล้วมันเป็นการคีบความสัมพันธ์แล้วมันไม่ใช่เลื่อยเปื่อยเลื่อนลอยเหมือนตอนที่เป็นแค่คนคุยเพราะคนคุยเนี่ยเราจะคบไม่คบก็ได้เราจะไม่คุยกับเธอต่อก็ได้ก็ไม่ผิดอะไรแล้วก็ฉันจะไปมีคนใหม่ก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่ายังไม่มีการคีบความสัมพันธ์ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยปัตตานีคือการผูกพัน สัญญาหรือคำว่าสัญญาที่เนี้ยหมายถึงว่าสัญญาลมปากก็ได้อย่างเช่นเราจะเป็นแฟนกันแล้วนะเราจะรักเธอตลอดไปเราจะไม่นอกใจเธออะไรเงี้ยคือคำสัญญาต่างๆเนี่ยเป็นลมปากก็ได้ก็จะเป็นปัตตนิหรือจะขั้นสูงสุดก็คือการจดทะเบียนทางราชการก็คือการจดทะเบียนสมรสนั่นเองก็คือมีผลทางราชการด้วยแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ยก็มีการเซ็นสัญญากันมีผลทางกฎหมายอันนี้ก็เป็นไปด้วยนะครับก็คือรวมทั้งหมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าปัตตนินะครับ อ่ะเมื่อเราเข้าใจคำว่าปัตตนิแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ บางคนบอกว่าอาจารย์ คู่หนูไม่ใช่เกิดราศีพิจิกนะ เกิดราศีอื่น คืออันนี้ผมจะบอกว่า ไม่ว่าคู่ของคุณจะเกิดราศีใดลัคนาใดก็ตามนะครับแต่มันจะไม่ทิ้งความเป็นพิจิกครึ่งหนึ่งหมายความว่าราศีพิจิกเป็นราศีคู่ครองของคุณเนี่ยจะต้องมีความเป็นพิจิกเนี่ย 50% ในตัวของเขาทุกคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณไม่ว่าเป็นคู่คนไหนจะต้องมีลักษณะนิสัยเป็นพิจิกเพราะเวลาทายดวงนะครับ จะเข้าทุกคนเลยแบบว่านิสัยเนื้อคู่คุณจะเป็นแบบนี้นะอะไรปึ๊บปึ๊บ1 2 3 4เขาจะบอกว่าทำไมเหมือนคนที่แล้วเลยอะใช่ครับเนื้อคู่ของเราจะนิสัยเหมือนกันหมดเลยจำไว้เลยนะครับจะเหมือนกันหมดเพราะมันคือแรงดึงดูดซึ่งกันและกันที่เข้ามามีอย่างเดียวที่คุณจะไม่ได้เหมือนเดิมก็คือคุณรู้ดวงแล้วแล้วคุณจะแก้ไขใหม่ว่าคนเดียวคนเดิมเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันชีช้ำมันทำให้เราไม่มีความสุขทำให้เราแบบว่ารักแบบ จบกันไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกใหม่ได้ด้วยการที่อ่ะโอเคถ้ามันมีทีท่าว่าจะเหมือนเดิมนะให้เราหยุด แล้ว ไม่ต้องคบต่อคือหยุดความสัมพันธ์นั้นแล้วก็ไปหาคนใหม่ดีกว่าเสียเวลาเพราะว่าจะเข้าอีหลอบเดิมเข้าใจไหมครับถ้าจะเดินไปต่อจะคีปความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอีหลอบเดิมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่เมื่อเรารู้ดวงแล้วคนไม่รู้ดวงจะเป็นไปตามดวงเพราะทายอะไรก็จะถูกหมดเลยอดีตเนี่ยแต่พอเวลาคนที่เรารู้ดวงแล้วเราสามารถเบี่ยงเบนชะตาชีวิตของเราออกจากที่เดิมได้ไม่ว่าจะดีหรือร้ายมันได้ทั้งนั้นนะถ้าเรารู้ดวงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคือหมายความว่าใครรู้ดวงแต่ทำผิด ก็ยัง ก็เบี่ยงเบนออกชะตาเหมือนกันแต่ไปในทางที่ร้ายคือหมายถึงว่าไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลยคือเหมือนกับว่ารู้ก็เหมือนไม่รู้ เหมือนกับดื้อความคิดก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยยังยึดติดเหมือนเดิมยัง มีมิจฉาทิฏฐิอยู่เลยอะไรแบบนี้ครับทั้งหลายมันก็ยังพาตัวเองไปสู่ความเสื่อมได้เหมือนเดิมแต่คนที่มีความแบบตระหนักขึ้นมามันก็ทำให้เราอะสามารถแก้ไขดวงชะตาที่ร้ายๆของเราเนี่ยที่ติดมา แต่กำเนิดที่เราเลือกไม่ได้เนี่ยครับมันก็สามารถแก้ได้ด้วยความยุติธรรมของ จักรวาลนี้ก็คือการรู้ดวงชะตาการรู้ดวงชะตาก็สามารถแก้ไขพฤติกรรมแล้วก็ดวงชะตาทั้งหมดก็จะเบี่ยงเบนออกจากดวงชะตาที่ร้ายๆได้นะครับอันนี้คือที่มาของการดูดวงไม่ใช่ว่าดูเพื่อให้มันตระหนกแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ร้องไห้ฟูมฟายหรือไม่ก็เสียใจแบบปิดดวงไปเลยว่าแบบมันไม่ดีหรอกยังไงฉันชีวิตนี้ฉันคงไม่มีดีหรอกอะไรเงี้ยคือเป็นการแบบ เขาเรียกอะไร ตัดพ้อต่อว่าดวง ชะตาชีวิตของตัวเองมันไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ เราต้องรู้และตระหนักแล้วแก้ไขต่างหากถึงจะแก้ไขชะตาชีวิตของเราได้และจะมีความสุขขึ้นมาได้นะครับ ชะตาชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะว่า มันยากอ่ะการใช้ชีวิตแล้วการที่จะมีความสุขเนี่ยคือหมายถึงว่าชีวิตคนที่มีแต่ความทุกข์นะครับมาทางชีวิตเนี่ย พอจะมีความสุขมันทำยากมากเลยมันยากมากเลยที่จะมีได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องถนอมมันไว้แล้วพยายามอย่าไปแบบตัดพ้อต่อว่าอะไรให้พยายามครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกเหนื่อยอีกไปต่อนะครับเพื่อให้มันดีขึ้นเหนื่อยแล้วดีดีกว่าเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรเนาะดังนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้ความพยายามและความคิดด้วยอย่าใช้แต่ความพยายามอย่างเดียวมันก็ไม่เป็นผลการดื้อรั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ดีเสมอไปในทุกกรณีดังนั้นเนี่ยเราควรจะยืดหยุ่นไว้บ้างนะสำหรับคนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภบอกทุกคนก็บอกตัวเองด้วยนะเนี่ยเพราะเราก็เกิดราศีพฤษภเช่นเดียวกันหมายถึงราศีนะครับทีนี้ เรามาดูกันรู้เขารู้เราไม่ได้บอกให้ไปหลบกันแต่หมายถึงว่าเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็เดินทางจับมือกันไปข้างหน้าจนถึงฝั่งฝันอนาคตที่เราต้องการได้ด้วยการเข้าอกเข้าใจกันซึ่งกันและกันเนาะเราไปดูที่ตัวตนก่อนราศีพฤษภบอกแล้วว่าวัวก็คือดื้อรั้นนะครับความดื้อรั้นของวัวตัวนี้มันจะมี2ประเภทอันนี้ให้เราไปพิจารณาตัวเองเอาเองว่าตัวเองเป็นวัวชนิดไหนมันจะมีวัวชนิดแรกก็คือวัวที่แบบ คล้ายๆพูดง่ายๆว่าวัวไก่กาก็คือว่าง่ายๆว่าเป็นวัวที่แบบดื้อรั้นด้วยนิสัย เขาเรียกว่า เอาชนะดึงดันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ดื้อแบบไม่มีเหตุผลนะครับดื้อด้วยอารมณ์ดื้อด้วยการใช้ emotion ทั้งหลายคือหมายถึงว่าเราไม่เคยไต่ตองความ คิดของเราเลยเราเป็นยังไงก็จะเป็นของฉันอย่างนี้ฉันก็เป็นตัวของฉันแบบนี้ฉันก็เป็น อะไรอ่ะก็คือพูดง่ายว่าเหมือนกับว่าเราเป็นตัวของเราเอง เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้คือหมายถึงว่าก็คือเหมือนว่าเป็นไปตามกรรมเลยคือหมายถึงว่าไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแต่ว่าใช้อารมณ์ยังไงก็ยังใช้อารมณ์อยู่อย่างนั้น ยึดติดยังไงก็ยังยึดติดอยู่อย่างนั้นคิดคือเหมือนพวกมิจฉาทิฏฐินะครับหมายถึงว่าเป็นคนที่คิดผิด มองโลกผิดมโนไปเองว่าคนนู้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีคนนั้นจะมาทำลายฉันคนนั้นเนี่ยทำของใส่ฉันอย่างเงี้ยครับคือ ไม่มีหลักฐานแล้วรู้ได้ไงว่าเขาทำใส่นะครับหลายคนเนี่ยชอบใช้วิธีการบอกว่า โดนของ โอ้ยแทนที่บางทีอาจจะหมายถึงนอนไม่หลับอดโทรม หรือมีโรคภัยเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่าถึงบอกว่าตัวเองเนี่ยหน้าซีดหน้าหมองหน้าดำหน้าคล้ำหรือไม่ก็สามีตัวเองแล้วก็บอกว่าเนี่ยโดนของมาอย่างเงี้ยคือ มันปีพศไหนแล้วอะครับ คือเรื่องนี้ไม่ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีนะครับมีแต่ผมไม่ได้บอกว่าคนเรามันจะโดนกันง่ายๆขนาดนั้นนะครับแล้วไม่มีความแค้นอะไรกันนักหนาหรอถึงจะต้องไปทำใส่กันอย่างเงี้ยนะถูกปะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดอะไรขนาดนั้นเลยอย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นเพราะว่ามันทำเป็นเรื่องที่ต่ำกว่าเราไม่งั้นเราจะต้องไปเกี่ยวพันมันทั้งชาตินะครับจำไว้นะถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ย ทั้งที่มันไม่ใช่แต่เราคิดว่ามันใช่เราก็จะวิ่งเข้าไปหามันพอวิ่งเข้าหามันเจ๊มันจะติดไปภพชาติไม่รู้กี่ชาติเลยครับดังนั้นเนี่ยเรื่องไสยศาสตร์อย่าไปยุ่งกับมันเพราะไม่งั้นเราจะต้องติดไปอีกชาติภพหน้าๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราให้พยายามอยู่ห่างๆมันเข้าไว้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับอย่างผมยังก็ไม่ยุ่งกับมันถ้าเผื่อไม่มีใครมาพูดแบบนี้ผมก็ไม่ยุ่งหรอกนะครับแต่อันนี้ผมต้องมาพูดเพราะว่าอยากจะให้คนเห็นถึงความเป็นจริงพิจารณาจากความเป็นจริงในหลักฐานไม่ใช่ว่า พูดมั่วๆคือหมายถึงว่าให้ไปดูให้เกจิอาจารย์หลายๆท่านดูก่อนมีจริงหรือเปล่าโดนจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ให้เรามานั่งคิดเองว่าโดนแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็จะเอาความมั่นใจไหนมาพูดอะไรเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับดังนั้นอย่ายึดมั่นถือมั่นจนเกินไปนะครับให้ถามผู้รู้ดีกว่าและถามหลายคนด้วยอย่าไปถามคนเดียวเนาะเพราะว่าต้องให้รวมความเห็นเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไสยศาสตร์มองไม่เห็นครับ หมายถึงว่าอะไรที่มันมองไม่เห็นเนี่ยพยายาม หาข้อมูลหลายๆคนนะครับเพื่อมา เขาเรียกว่ายอมรับให้ได้ว่าเหมือนกับศาลเนี่ยเวลาท่านจะตัดสินใครผิดไม่ผิดเนี่ยจะต้องมีหลักฐานมีพยานให้มันชัดเจนถูกป่ะครับไม่ใช่ไปกล่าวหาคนนู้นผิดคนนี้ผิดโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรมันไม่ได้นะครับอะไรทำนองนี้ให้มาประกอบการตัดสินใจความดื้อรั้นของเราอันนี้เราก็ต้องพยายามคิดแบบนี้ทีนี้ด้วยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นธาตุดินเนี่ยเนาะมันเลยทำให้เราอะยึดตัวยึดตนเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะแต่มีบัวที่สองก็คือหลักการผมจะเป็นประเภทหลักการคือบางทีหลักการมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะบางทีเราติดกับหลักการเกินไปหมายความว่า เวลาจะเลือกอะไรเนี่ยเลือกเยอะเลือกมากเพราะว่าหลักการของเราเนี่ยเอ้ยอันนู้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีคือบางทีไม่ใช้ใจเลยนะไม่ใช้ใจในการตัดสินแต่ว่าใช้หลักการเกินไปบางทีมันก็เป็นข้อเสียก็มีดังนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าอะไรควรที่ใช้หลักการอะไรควรใช้ใจ นะครับต้องเลือกเป็นเคส เคสไปไม่ใช่แบบ ทุกอย่างต้องหลักการหมดหรือทุกอย่างต้องใช้ใจหมดมันก็ไม่ได้นะครับทุกอย่างต้องดูความเหมาะสมและกาลเทศะด้วยนะครับทำนองนี้อันนี้คือพฤษภอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับตัวตนที่ผมเป็นแล้วก็ถ่ายทอดออกมาด้วยนะครับทีนี้ พฤษภในมองเรื่องของความรักเนี่ยเป็นคนติดบ้านติดครอบครัวรักบ้านรักครอบครัวมีพื้นที่ส่วนตนมี โลกส่วนตัวสูงนะครับก็คล้ายๆกับพิจิกเหมือนกันพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ปกปิด เกือบเต็มจริงแทบจะทุกอย่างนะครับว่า คือเขาจะเป็นคนที่คนอื่นมองตัวเขาอะ ไม่ออก ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรมีพื้นเพยังไงอะไรยังไงคือมองไม่รู้เรื่องเลย ราศีพิจิกอาจารย์ผมยังบอกเลยว่าเป็นราศีที่ทายยากที่สุดแล้วก็เป็นราศีที่เข้าใจยากที่สุดเพราะว่าเป็นราศีธาตุน้ำพวกราศีธาตุน้ำเนี่ยคือกรกฎพิจิกมีนแต่พิจิกเนี่ยเป็นคนที่ปกปิดมากที่สุดที่เราจะเข้าถึงเขายากที่สุดและเข้าใจเขายากที่สุดในเมื่อเป็นคู่ครองของคุณเนี่ยนิสัยเป็นคู่ครองหรือคนพิจิกเป็นคู่ครองของคุณเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่เราอาจจะเข้าใจเขายากนิดนึงนะ แล้วเขามีพื้นเพอะไรต่างๆนานามาเนี่ยที่น่าสงสารมากคนพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบ มั่นคงมาแต่เกิดไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่เกือบทุกคนและส่วนใหญ่ด้วยเป็นคนที่มั่นคงมาแต่เกิดมีทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่เกิดมีครอบครัว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีทรัพย์สินมีบริบูรณ์มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ทุกคนเกือบทุกคนนะครับ มีทุกอย่างครบถ้วนทุกอย่างเลยมีความรักมีความอบอุ่นซึ่งตรงกันข้ามกับคู่ครองของคุณเลยที่ขาดความรักความอบอุ่นเพราะดาวศุกร์เขาเป็นวินาศนะครับปัตตนิเป็นวินาศของคนพิจิกเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาจึงขาดความรักความอบอุ่นขาดอะไรที่อยู่คนตรงข้ามเนี่ยมันเติมเต็มคือพฤษภจะเป็นคนเติมเต็มราศีพิจิกดังนั้นเนี่ย คือถามว่าแล้วเขามีอะไรดีในเมื่อเขาไม่มีอะไรเลยเขาขาดทุกอย่างแต่ฉันมีทุกอย่างอ่ะคือต้องเข้าใจว่าคนพฤษภก็ขาดอย่างหนึ่งเหมือนกันคือคนที่ คือคนพิจิกเนี่ยเขาห่วงหาเรื่องของความ สุขความ สมหวังความคือเขาพยายามดิ้นรนหานะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็จะมาเจอเราก็จะเป็นการเติมเต็มหมายความว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เติมเต็มเราได้เช่น คุณอาจจะขาดคนที่แบบว่าคือเป็นคนที่เฉื่อยเกินไปคนพฤษภนะครับเพราะว่าธาตุดินมันหนักแน่นไงมันก็อยู่เฉยๆมันก็อยู่แบบนี้คือด้วยความ stable ของเราอะด้วยความที่มันพื้นฐานเรื่องของความมั่นคงมากเกินไปมันก็จะนิ่งครับชีวิตจะราบเรียบมากจะนิ่งมากไม่คือจืดชืดไม่มีชีวิตชีวาแต่คนพิจิกมันหวือหวามัน ชีวิตนี่มันมีแต่สีสันหมดเลยครับและสีสันนี่แบบขึ้นสุดลงสุดดูแบบโอ้ เจ้าเขาเรียกแบบ รู้จักโลกมาเยอะอะไรเงี้ยเข้าใจโลกมาเยอะแต่คนพฤษภอยู่ที่บ้านรักที่บ้านอะไรทุกอย่างมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยจะแบบชีวิตไม่ค่อยมีสีสันพอมาเจอกันมันมีสีสันเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันไม่รู้อะรู้รับรองว่ามันจะต้องดึงดูดกันนะครับเพราะว่าศุกร์กับอังคารเนี่ยมันเป็นดาวคู่มิตรกันด้วยเป็นคู่มิตรเสน่หาคู่มิตรโรแมนติกคู่มิตรเทวดาอุ้มสมอะไรเงี้ยครับคือคู่มิตรเนี้ยจะทำให้เราเติมเต็มในความรักบางอย่างซึ่ง มันตอบยากอะเอาเป็นว่าประมาณว่ามันจะต้องมีจิ๊กซอว์ที่ต่างกันแล้วเหมือนกับแม่เหล็กนั่นแหละครับที่ขั้วบวกกับขั้วลบคือไม่เหมือนกันน่ะมันถึงดูดกันมันก็จะติดกันถูกไหมครับก็หมายถึงว่าเข้ากันได้แต่ว่าขั้วเดียวกันมันจะผลักกันเองดังนั้นจึงหมายความว่าพฤษภถ้าเปิดคู่กับพฤษภเองอ่ะก็จะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เหมือนเคยได้ยินคำว่าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไหมครับราศีเดียวกันมักจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันก็จริงนะแต่มันมีอะไรที่ยอมกันไม่ได้ถ้ามีอีโก้เหมือนกันดื้อเหมือนกัน คุยเยอะพูดเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเฟดออกจากกันนะครับแต่ถ้ามันตรงกันข้ามกันเนี่ยมันก็จะทำให้ดวงดึงดูดกันและกันแล้วก็มาเติมเต็มซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับก็เขาเป็นคนอังคารเนาะก็คือขยันขันแข็ง เป็นคนแต่อาจจะเจ้าอารมณ์นิดนึงแต่เขาเก็บนะเก็บอย่าไปใส่เขามากนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเก็บมากเกินไประเบิดออกมานะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะก็ อารมณ์เนี่ยก็สามารถเก็บได้เหมือนกันเพราะเป็นธาตุดินอยู่ก็คือเก็บอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก็พยายามแบบแต่มันก็คงเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นแหละไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ คบกันแล้วเดี๋ยวคุณจะมีสีสันมากขึ้นในชีวิตครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักเนาะเติมเต็มซึ่งกันและกันดีมากอ่ะต่อไปวาเลนไทน์สุดท้ายนะครับวาเลนไทน์นี้จะมีศุกร์ราหูเกาะกลุ่มกันอยู่ในเรือนลาภซึ่งดาวศุกร์เนี่ยไปเกาะกลุ่มกับดาวราหูคือดาวประจำตัวดังนั้นระวังตัวเองนี่แหละเผลอไผล ได้ปลื้มไปกับช่วงเทศกาลจะทำให้เราหลงทางเรียกว่า อาจจะเกิดมือที่3เกิดขึ้นเพราะศุกร์ราหูเรียกว่าเขาโจราระวังภัยหมายถึงระวังโดนฉกชิงเรื่องความรักหมายความว่าแต่มันเกิดขึ้นที่ตัวเราเองคือดาวศุกร์ที่เกาะกลุ่มกับราหูหมายความว่าราหูคือการปิดบังทำอะไรลับๆล่อๆไม่เปิดเผยพอดาวศุกร์คือดาวประจำตัวเข้าไปเกี่ยวข้องลาภะคือความอยากได้ใครมีก็หมายความว่าพอเห็นคนที่ชอบก็หลงไหลได้ปลื้มอยากได้เขามาครอบครองก็จะ เรียกว่านอกใจคู่เรานะครับดังนั้น พึงระวังเอาไว้ไม่ได้คือตอนนี้คุณอาจจะบอกว่าไม่หรอกเรามั่นใจเดียวรักเดียวใจเดียวแต่เมื่อถึงเวลาแล้วตอนนี้ไม่ถึงเวลาไงครับดาวมันยังไม่เคลื่อนแต่เมื่อใดก็ตามที่มันถึงเวลาแล้วแล้วถ้าเรายังยึดมั่น ยืนหยัดได้อันนี้ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เราพูดอะไรก็พูดได้เพราะดาวมันยังไม่มาแต่เมื่อใดก็ตามที่มันเจอกันแล้วนะมันอาจจะเผลอไผลไปได้มันอาจจะทำให้เราแบบ ถูกใจไงคนที่ถูกใจเข้ามามันก็เลยทำให้เราแบบ เผลอไผลไปได้อะไรทำนองนี้ดังนั้นเนี่ยมั่นคงในความรักให้ไวให้มากๆนะครับแล้วทุกอย่างก็จะดีแต่ใครโสดก็ระวังเจอคู่เข้ามาแล้วจะมีมือที่3หมายความว่าเป็นมือที่3เขาโดยไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องพยายามศึกษาดูดีๆนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร สืบไปเรื่อยๆเนาะว่าเขามีเจ้าของแล้วอยู่แล้วหรือเปล่านะครับการที่ ศีลเสมอกันที่เรียกว่าเนื้อคู่จะต้องหมายถึงว่าต้องศีลเสมอกันศีลเสมอกันหมายถึงว่าต้องไม่มีมือที่3ถ้าเป็นมือที่3ไม่ใช่ศีลเสมอกันและไม่ใช่เนื้อคู่จำไว้ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับต้องเข้าใจให้ถูกว่าเนื้อคู่ไม่ใช่มือที่3นะครับไม่มีวันเป็นมือที่3กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ